안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของรายการ Queendom Puzzle นั่นเองนะครับ ในตอนนี้ได้มีการเปิดตัวสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะครับเซตใหม่ล่าสุดเลย line up ใหม่นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีโชว์ออกมาให้ดูด้วยนะครับเป็นเพลงนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับที่มาจากคนไทยเป็นคนไทยด้วยนะครับแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยต้องออกมาพูดถึงกันในตอนนี้นั่นก็คือฝ้ายนั่นเองนะครับฝ้าย Good Girl หรือว่าฝ้ายอดีต member จากวง Girl Group นะครับที่เป็นกระแสโด่งดังมากๆ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยเป็นตำนานในประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าแฟนดอมเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆอย่าง BNK นั่นเอง ซึ่งฝ้ายก็เป็นอดีตนะครับ member จาก BNK รุ่นที่ 2 นั่นเอง ซึ่งในตอนแรกเนี่ยมีการเปิดตัวมาเป็นภาพที่แบบถ่ายมืดๆ เห็นแบบไม่ชัดเท่าไหร่ แฟนๆ ก็มีการสังเกตแล้วก็บอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตามากๆเลย แต่พอในวิดีโอนะครับปล่อยออกมา ก็คือรู้เลยว่าใช่จริงๆฝ้าย Good Girl นะครับเข้ามาแข่งขันในรายการ Queendom Puzzle มาในลุคของสาวผมน้ำเงินนะครับที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ หากใครเนี่ยที่แบบว่าไม่ค่อยรู้จักหรือว่าอะไรยังไงนะครับฝ้าย Good Girl ก็คือเจ้าของแผ่นเสียงที่เป็นไวรัลมากๆใน TikTok นั่นเองกับการ cover เพลง Hype Boy ซึ่งการปรากฏตัวในรายการ Queendom Puzzle ในครั้งนี้ของฝ้ายนะครับก็ทำเอาแฟนๆ คนไทยเนี่ยตื่นเต้นด้วยบางส่วนเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นเด็กไทยเข้ามาแข่งขันในรายการครั้งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะสามารถทำได้ดีด้วยทั้ง performance ร้องแล้วก็เต้น แต่ว่ากลับยังมีอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เสียงแตกออกมานั่นเองออกมาพูดถึงกันว่าทำไมเนี่ยถึงเข้ามาแข่งขันในรายการนี้ได้ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับ บางคนยังงงๆอยู่ก็มีการเข้าไปตั้งคำถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเริ่มจะมีประเด็นดราม่าตามมาทันทีเลยหลังจากที่มีการเปิดตัวในรายการนี้ หรือว่ามีคลิปของทีมเอเทนานะครับที่ปล่อยออกมา หลังจากนั้นเนี่ยในทวิตตอนนี้นะครับก็มีการเริ่มพูดถึงกันแล้ว แล้วก็เรื่องราวเนี่ยก็ค่อยๆ ขยายขึ้นไปจนแฟนๆเนี่ยก็แบบถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแม่เกาเขาจะขุดหรือเปล่าจะมีการออกมาพูดถึงไหม และถ้าหากว่าออกรายการไปเนี่ยจะเกิดเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องที่แฟนๆพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่โตเหมือนกันเลยที่เกิดขึ้นที่บ้านเรานะครับแล้วก็ถ้าหากแฟนเกาหรือว่าแม่เกาเขาเนี่ยเจอเรื่องนี้ขึ้นมาจะมีประเด็นปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่าในระหว่างการแข่งขัน เพราะว่าที่นู่นเนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่ค่อยโอเคก็คือเขาจะไม่โอเคกันแบบจริง ๆ แล้วก็ หนักมากเลยนะครับ ในทวิตเตอร์ตอนนี้ก็มีทั้งฝั่งที่แบบเชียร์ให้กำลังใจฝ้าย Good Girl แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งก็คือบอกว่ายังไม่ขอเชียร์อะไรขอดูก่อนว่าพศเกาหลีเขาจะยังไงต่อไป และก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับที่บอกว่าไม่เชียร์ไม่อะไรทั้งนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ในตอนนี้เนี่ยกำลังมีการพูดถึงกันอยู่เลยนะครับในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทันทีที่รายการ Queendom Puzzle เนี่ยเปิดตัว line up ใหม่ออกมานั่นเอง หากใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปการแสดงของ Snap นะครับหรือว่าจากอาทีน่านะครับสามารถไปดูกันได้เลยที่ทางช่อง Mnet นั่นเองนะครับเพลง Snap ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ performance ดีเลยนะครับเข้าไปดูกันได้มีอีกหลายทีมเลยที่ปล่อยเพลงมาแล้วก็เตรียมตัวดูรายการ Queendom Puzzle กันได้เลยนะครับรายการนี้บอกเลยว่าการกลับมาอีกครั้งของ Queendom คือน่าติดตามมากๆ หรือว่าใครมีเรื่องราวความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับที่เรานำมาแชร์นี้สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ